สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ครับ วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอลกันหลากหลายคู่กันเลยทีเดียว ก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ คู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเซนต์จอห์นสโตนพบกับฮาร์ตครับ คู่ที่สองครับ นิวคาสเซิลพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ คู่ที่สามครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับลิเวอร์พูล และคู่ที่สี่ครับ เรอัลมาดริดพบกับกิโรนาครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ ในศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกครับ เป็นการพบกันระหว่างเซนต์จอห์นสโตนพบกับฮาร์ตครับ คู่นี้นะครับ เตะเวลาหนึ่งทุ่มครับ ที่สนามแมคเดียมิกพาร์คครับ ดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเซนต์จอห์นสโตนนะครับ แข่งไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัดครับ มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนฮาร์ตนะครับ แข่งไป ยี่สิบหก นัด มี สามสิบ คะแนน อยู่อันดับที่ เก้า ของตารางครับ เราไปดูผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งเซนต์จอห์นสโตนแพ้ให้ฮาร์ตถึง ห้า ครั้งเลยครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเซนต์จอห์นสโตนครับ ชนะมาเธอร์เวล หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกสกอตติชคัพ และชนะมาเธอร์เวล สองต่อหนึ่ง ในศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีก ชนะเซนต์มิเรน หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ ชนะแฮมิลตัน หนึ่งต่อศูนย์ และแพ้ให้คิวมานอก หนึ่งต่อสาม ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะเบซินซิตี้ สี่ต่อหนึ่ง ชนะคิวมานอก สามต่อสอง ชนะดันดี หกต่อศูนย์ เสมอเซนต์มิเรน หนึ่งต่อหนึ่ง แพ้เรนเจอร์ หนึ่งต่อสาม ครับ ไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับ เซนต์จอห์นสโตนนะครับ ของกุนซือซิโม วาลาคารีครับ เพิ่งจะบุกพ่ายให้กับคิวมานอก หนึ่งต่อสาม ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนครับ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่ม วาลาคารีครับ เตรียมวางหมากในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีมาเซนเคิร์สออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าสกอร์ และใช้วิกเตอร์กิฟฟิตกับโยนาธานสเวนเบิร์ก เป็นสองกองกลางรุกคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนฮาร์ตของกุนซือนิวคริสลีย์เพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับเรนเจอร์ หนึ่งต่อสาม ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึก ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่ม เว้นเสียจากสตีเฟนคิงลี่กับเครกเฮาเกตครับ สองแนวรับที่กอดคอกันเจ็บอยู่ทั้งคู่ครับ คาดว่าคริสลี่จะเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับ โดยมีเอลตันคาบังกูกับเจมส์วิลสันนะครับ ผนึกกำลังล่าตะข่ายในแดนหน้าครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ ทีมเยือนฮาร์ดดีกว่าชัดเจนครับ และไม่น่าจะพลาด สาม คะแนน เพราะพวกเขาทำผลงานไม่ธรรมดาด้วยการคว้าชัย สี่ จาก หก นัดในลีกครับ และผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้น สิบสอง ประตูเลยทีเดียว ตัดภาพกลับมาที่เจ้าบ้านเซนต์จอห์นสโตน ซึ่งฟอร์มช่วงนี้เอาแน่เอานอนยากครับ คู่นี้นะครับ สกอร์ที่คาด เซนต์จอห์นสโตน หนึ่ง ฮาร์ต สอง ครับ ไปตอนคู่ที่ สอง ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลกับฟอเรสต์ครับ คู่นี้เตะเวลา สามทุ่มครับที่สนามเซนต์เจมส์พาร์ค ไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับ แข่งไป ยี่สิบห้า เกมครับ มี สี่สิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางครับ ส่วนทางด้านฟอเรสต์นะครับ แข่งไป ยี่สิบห้า นัดเท่ากัน มี สี่สิบเจ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สาม ของตารางครับ มาดูผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลเอาชนะฟอเรสต์ได้ สาม ครั้งครับ เสมอกัน หนึ่ง ครั้ง และแพ้ให้ฟอเรสต์หนึ่งครั้งครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับ ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามต่อหนึ่ง แพ้ฟูแล่ม หนึ่งต่อสอง ชนะอาร์เซนอล สองต่อศูนย์ ชนะเบอร์มิงแฮม สามต่อสอง แพ้ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ต่อสี่ ครับ ส่วนทางทีมเยือนฟอเรสต์นะครับ ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามต่อสอง แพ้บอร์นมัธ ศูนย์ต่อห้า ชนะไบรตัน เจ็ดต่อศูนย์ เสมอเอ็กเซเตอร์ สองต่อสอง และแพ้ให้ฟูแล่ม หนึ่งต่อสอง ครับ สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ นิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวครับ เพิ่งบุกไปพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ต่อสี่ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึก ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับ นอกเสียจากโซลิซอนตอนกับจามารัสเซลครับ สองแข้งเดี้ยงค้างสต็อกครับ ซึ่งยังไม่หายดี คาดว่านะครับฮาวเตรียมวางหมากในระบบ สี่สามสาม ครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับ ประกอบไปด้วยมาตินดูบราฟกา ดีโนริฟราเมนโต ฟาเบียนแชร์ แดนเบิร์น ลุอิสฮอล บรูโน่กิมาไลซานโดโตนาลี ลูอิสไมลี่ จาคอบเมอร์ฟี่ อเล็กซานเดอร์ อิซัก และแอนโทนี กอร์ดอนครับ เรามาดูความพร้อมทางฝั่งฟอเรสต์กันบ้างครับ ของกุนซือนูโน่ เอสปิริโตซานโตครับ ที่บุกพ่ายกับฟูแล่ม หนึ่งต่อสอง ในลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สำหรับความพร้อมของทีมครับ คาดว่าจะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ประกอบไปด้วย แมตเซล โอลาไอนา นิโคล่า มิเลนโควิช มูริโล นิโก้ วิลเลียม ดานิโล เอเลียส เอนเดอร์สัน แอนโทนี อิเลนกา มอร์แกน กิฟไวท์ คัลลัม ฮัตสัน โอดอย และคริส วูดครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ ทีมเยือนฟอเรสต์ไม่ได้บุกมาเพื่อแพ้แน่นอนครับ เพราะพวกเขาก็ต้องการอย่างน้อย หนึ่ง คะแนนครับ เพื่อรักษาอันดับติดท็อปโฟร์ แถมการเผชิญหน้ากันเองกับทีมที่อาจเป็นคู่แข่งแย่งโควต้าตรงนี้ บอกเลยว่าพวกเขาเอาจริงแน่นอนครับ คู่นี้นะครับ สกอร์ที่คาด นิวคาสเซิล หนึ่ง ฟอเรสต์ หนึ่ง ครับ ไปตอนคู่ที่ สาม ครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลครับ คู่นี้เตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมครับ ไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับ แข่งไป ยี่สิบห้า นัด มี สี่สิบสี่ คะแนนครับ อยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง ส่วนทางทีมเยือนลิเวอร์พูลครับ แข่งไป ยี่สิบหก นัด มี หกสิบเอ็ด คะแนนครับ อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตาราง มาดูผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับ ชนะลิเวอร์พูลได้ สอง ครั้ง เสมอกัน สอง ครั้ง และลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้ได้ หนึ่ง ครั้งครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับแพ้ให้อาร์เซนอลหนึ่งต่อห้า ชนะเลตันโอเรียนสองต่อหนึ่ง แพ้เรอัลมาดริดสองต่อสาม ชนะนิวคาสเซิลสี่ต่อศูนย์ แพ้เรอัลมาดริดหนึ่งต่อสามครับ ส่วน ห้า เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับชนะสเปอร์ สี่ศูนย์ แพ้พลีมัธ ศูนย์หนึ่ง เสมอเอเวอร์ตันสองต่อสอง ชนะวูฟสองต่อหนึ่ง เสมอแอสตันวิลล่าสองต่อสองครับ ไปดูสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับ ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาเพิ่งจะบุกไปพ่ายให้กับเรอัลมาดริดหนึ่งต่อสามครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมครับคาดว่าเป๊ปครับเตรียมวางแผนมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับประกอบไปด้วยเอเดซอน โมราเอส ริโก้ ลูอิส รูเบน ดีอาร์ส นาธาน อาเก้ ยอสโก กวาดิโอน นิโก้ กอนซาเลส มาเตโอ โควาซิช เบร์นาโด ซินวา ฟิล โฟเดน โอมาร์ มามูด และเออร์ลิง ฮาแลนด์ครับ ส่วนลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เน่ สล็อตนะครับเพิ่งจะบุกเจ้าแอสตันวิลล่าสองต่อสอง ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โดยผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับประกอบไปด้วยอลิสซงเบเกอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานไดแอนดรูโรเบอร์สัน ไรอันกราเฟนแบก อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดมินิกโซบอสไล หลุยส์ดีอาร์ต และดิโอโกโชตาครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับมองว่าศึกนี้น่าจะไม่มีผู้ชนะครับเพราะต่างฝ่ายต่างไม่อยากแพ้ ซึ่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ก็เพิ่งจะอกหักตกรอบแชมเปี้ยนลีกมาสดๆร้อนๆครับก็น่าจะหัวร้อนอยู่ไม่น้อย และคงจะรีบมองหาจุดเปลี่ยนให้เร็วที่สุดครับส่วนทางทีมเยือนลิเวอร์พูลที่เจอกับโปรแกรมชุกในช่วงนี้ครับทำให้ฟอร์มช่วงหลังหวังพึ่งพายากครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดแมนซิตี้สองลิเวอร์พูลสองครับ ไปตอนคู่สุดท้ายครับในศึกลาลิก้าสเปนเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดพบกับกิโรนาครับคู่นี้นะครับเตะเวลาสี่ทุ่มสิบห้าครับที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวครับไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดครับมี ห้าสิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับที่สองของตารางครับส่วนทีมเยือนจิโรนานะครับแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางครับไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับเอาชนะกิโรนาได้ สาม ครั้งเสมอกัน หนึ่ง ครั้งและแพ้กิโรนาหนึ่ง ครั้งครับไปดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดชนะเลกาเนสสามต่อสอง เสมอแอตมาดริดหนึ่งต่อหนึ่ง ชนะแมนซิตี้สามต่อสอง เสมอโอซาซูน่าหนึ่งต่อหนึ่ง และชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สามต่อหนึ่งครับส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของกิโรนานะครับแพ้เอซีมิลานศูนย์ต่อหนึ่ง แพ้ราโยบาเยกาโน่หนึ่งต่อสอง ชนะลาสพามัสสองต่อหนึ่ง แพ้ให้บิลเบาศูนย์ต่อสาม แพ้เกตาเฟ่หนึ่งต่อสองครับไปดูความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งเรอัลมาดริดไม่มีตัวหลักเจ็บเพิ่มครับนอกจากเอเดมิลิเตาและดานี่คาบาคาวครับขณะที่จูดบิลลิงแฮมครับจะถูกแบนสองนัดนอกนั้นคงใช้ชุดเดิมจากแมตช์ถล่มแมนซิตี้สามต่อหนึ่งครับมาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับประกอบไปด้วยดีโบกูตัวเฟเดริโกบาเบเดลาอูเซนซิโอ อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ แฟกรองแมนดี้ ดานี่ ซาบายอส ออเรียง ชูอามินี โรดิโก อดูอาโด คามาวิงกา วินิซิอุส จูเนียร์ และคีเรียน เอ็มบัปเบ้ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนกิโรนานะครับ จะไม่สามารถใช้งานวิกเตอร์ ซีกันคอฟครับ กองหน้าตัวหลักที่เจ็บเพิ่มครับ มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ทางฝั่งกิโรนานะครับ ประกอบไปด้วย เปาโล กาซานิกา ดาบิด โลเปส ลาดิสลาฟ เคซี่ ดารี่บิน อานาล มาติเนส โรลิอัล โรเมอู ยาเซอร์ อัสปริยา มิเกล กูติเรส โบยาน มิสคอฟสกี้ คริสเตียน สตูอานี และไบอัน จิลครับ เรอัลมาดริดนะครับ ผ่านรอบน็อกเอาท์ ยู ซี แอล ได้ตามเป้าแล้วครับ จึงมาโฟกัสลาลิก้าได้เต็มตัว และต้องพยายามเร่งเครื่องครับ เพื่อแซงบาร์ซ่ากลับไปยืนจ่าฝูงให้ได้ครับ ส่วนทางทีมเยือนกิโรนาครับ ยิ่งเล่นยิ่งแย่แพ้ถึง สี่ ใน ห้า แมตช์ที่ผ่านมาครับ คู่นี้นะครับ สกอร์ที่คาดเรอัลมาดริดสาม กิโรนาหนึ่งครับ เราไปสรุปผลประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์กันอีกรอบนะครับ คู่แรกนะครับ ให้เซนต์จอห์นสโตนหนึ่ง ฮาร์ตสองครับ คู่ที่สองครับ ให้นิวคาสเซิลหนึ่ง ฟอเรสต์หนึ่งครับ คู่ที่สามครับ ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้สอง ลิเวอร์พูลสอง และคู่ที่สี่ครับ ให้เรอัลมาดริดสาม กิโรนาหนึ่งครับ ก็ครบจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สี่ คู่ที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ